ดูแล้วเกาะสี่เกาะห้า นะโอ้โหเยี่ยมครับนี่ โอ้โหบรรยากาศดีมากเลย โอ้โหนี่ก่อกองไฟไว้เลยครับนี่นี่ ก่อกองไฟไว้ด้วยโอ้โหยุงไม่มีครับนี่โอ้โหกองไฟกำลังลุกเลยนะ โอ้โหเยี่ยมเลย เนี่ย โอ้โห นี่เมื่อกี้เมื่อกี้เดินมาจากโน้นทางโน้นครับนี่ นี่นี่นี่มีอุปกรณ์ทำสวนเนี่ย แนวอุปกรณ์ทำสวนเนี่ยโอ้โห เยี่ยมเลยเนี่ย ตัดทอนกิ่งไม้อะไรได้ได้หมดเลยนะโน่นไปเดินไปทางโน้นครับนะ บรรยากาศดีมากเลย โอ้นี่นี่ตรงนี้นี่ก็ต้นสวยนี่ก็ต้นไทรครับต้นไทรเกาะต้นอ่าเกาะเกาะต้นเงาะครับนี่ นะต้นไทรไอ้ต้นไทรสวยต้นไทรอะไรนี่อยู่ข้างบน นี่นี่ต้นสตอครับ บรรยากาศสวยก็มีต้นไม้เยอะครับเดี๋ยวมาชมดูครับนะ นะ นะ นี่ครับนี่ครับนี่ครับ นี่เยี่ยมครับนะ เยี่ยมมาชมนะครับมาเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมนะบรรยากาศดีมากๆครับนะนะโอเคนะมาเที่ยวพักผ่อนที่เกาะสมุยนะครับนะ นะ โอ้นนท์ครับนนท์ดูดูโอ้โห บรรยากาศดีมากๆเดี๋ยวเอาว่าเอามาข้างนอกมาชมดู ชมเต็นท์เนี่ย นี่มากางเต็นท์ที่จุดชมวิวนี่ นี่พามาชมทิวทัศน์ นี่บรรยากาศดีมากเนี่ยกางเต็นท์เนี่ย นี่ครับนี่กางเต็นท์สวยนี่นู่น นู่นบรรยากาศ อ่ะ นี่ครับวันนี้มามาตรงจุดชมวิวตรงตรงตรงนี้ครับมา ตรงตรงตรงต้นต้นไทรนี่ครับมาโอ้โหสวยครับดูครับโอ้โหสวยครับ โน่นโน่น ที่ถนนเห็นเห็นรถวิ่งเลยครับโน่นโน่นที่ถนนเห็นรถวิ่ง นู่นครับนู่นรถรถวิ่งอยู่นู่น เห็นถนนครับเนี่ย โอ้บรรยากาศดีมากครับสวยเนี่ย เห็นรถวิ่งครับนั่นเต็นท์ก็มีครับ เต็นท์ก็มีครับเนี่ย ถ้าฝนตกก็ไม่เป็นไรนะ โอ้โหสบายมากนะวันนี้อากาศดีมากครับนะ ลมพัดเย็นสบายเลยโอ้โหลมพัดเย็นสบาย เดี๋ยวได้พาไปเดินเดินชมตรงต้นนี้ตรงนี้ก็ทิวทัศน์สวยครับเห็นภูเขา นะเห็นภูเขาเห็นเห็นต้นไทร ต้นไทรเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปดูต้นต้นไทรนะ ต้นไทรทิวทัศน์สวยมากโอ้โหเดี๋ยวได้เดินขึ้นไปชมกันครับนะโอเคโอเค เดินพาเดินขึ้นไปชมกัน โอ้สวยครับบรรยากาศดีมาก โอ้โหเยี่ยมเลย นี่ครับนี่ครับ โอ้โห นี่ครับนี่ครับเดินขึ้นไปชมได้ นี่โอ้ต้นไทรสวยมาก โอ้โหเยี่ยม นี่ครับนี่ครับเดินเดินไปชม บรรยากาศดีตรงนี้นะ โอ้โห โอ้โห เยี่ยมเลยครับ มาเดินชมได้ครับ โอ้โหสวย นู่นพระอาทิตย์กำลังจะช่วงบ่ายๆครับ ช่วงบ่ายลมพัดเย็นสบายมากลมพัดโอ้โห กิ่ง อ่ากิ่งต้นไทรนั่นเลย โยกนิดๆเลยครับ สวยครับบรรยากาศดีมากนะ มาเดินเที่ยวชมไม่ได้ครับ โอ้โหเยี่ยมเลยครับ โอ้โห แจ่มเลย นี่นี่นี่ครับนี่ครับ นี่ครับมาเดินชม พามาเดินชมบรรยากาศ โอ้ทิวทัศน์สวย เดี๋ยวเราจะไปทางโน้นด้วย เดี๋ยวจะไปชม ชมไอ ชมจุดชมวิวเห็นทะเลด้วย เดี๋ยวพาชมกัน นี่ครับโอ้โห โน่นเดี๋ยวเดินลงไปทางนี้ดู เดินลงไปทางนี้ดูโน่นครับทิวทัศน์ภูเขา โอ้โหเยี่ยมเลย โอ้โห เยี่ยมมากครับ โอ้โห เจ๋งมากครับ สวยนี่เดี๋ยวเดี๋ยวมาชมในตรงนี้ก็เป็นจุดชมวิวจุด ชมต้นมะพร้าว ตอนโน้นท้ายสวนนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปชมอีกที นะ นู่นนี่นี่ นี่นี่นี่ยืนบนก้อนหินนี่ นะหันด้วยนี่ นี่ครับ โอ้โหบรรยากาศดีมาก สวยครับนี่นู่นไปทางสวยไปทางโน้นครับ เดี๋ยวไปทีที เดี๋ยวไปเดี๋ยวพาไปชมอีกที โอ้โหนี่ครับ นี่ครับบรรยากาศโอ้โหต้นก้อนหินเนี่ยเยอะเลยตรงนี้ สูงครับที่สูงนะนู่น โอ้โหนี่ครับต้นไทร โอ้โหเยี่ยมเลย นะ โอ้โหเดี๋ยวต้นไทรโอ้สวย สวยครับไผ่กิ่งก้านสาขาดูครับ ดูครับนี่ครับ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปชมข้างล่าง เดี๋ยวไปชมทางต้นไทรนี่ผ่าน ผ่านต้นไทรไปตรงทิวทัศน์ตรงตรงต้นทุเรียน แล้วก็ไปที่จุดชมวิวเลย โอ้โหสวยครับ โอ้โหเดินเดิน เดินไกลหน่อยไปเดินไปกลางเต็นท์ด้วย ไปกลางเต็นท์ที่จุดชมวิวดิ โอ้โหสวยครับ เออ นะครับนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปชมกันดู นะเดี๋ยวไปชมกันดูนะ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปชมดู โอ้โหบรรยากาศดีมาก เยี่ยมครับ เยี่ยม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  โอ้โห แจ๋วอะไรกันเนี่ย สวยครับในบรรยากาศดีนี่นู่น เห็นภูเขาเนี่ย โอ้โห สวยครับ สวยครับเห็นภูเขาเลยเห็นนกบิน โอ้โหสวย มาเที่ยวชมกันได้ครับมาเดินเที่ยวชม ออกกำลังกายครับนะ นะบรรยากาศดีครับมา ลมพัดเย็นๆเนี่ยลมโยกต้นไม้เนี่ยดู โอ้โหต้นมะพร้าวโยกเลยนะ ลมพัดเย็นมากเลย นะ ลมเย็นสบายมากครับวันนี้ โอ้โหเยี่ยมเลยครับ นี่นี่นี่เดี๋ยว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 ไปชม นี่ครับนี่ นี่ครับนี่ครับ นี่มีทางเดินครับมีทางเดินนี่ ทางเดินไป นี่ครับนี่ครับ นี่ นี่ครับนี่ครับนี่ครับ นี่เดินไปทางนี้นี่ มีทางเดินโน่นไปทางโน้นนะครับนะ ไปที่ไปที่ ไปที่อ่าต้นทุเรียนใหญ่ต้นทุเรียนกำลังออกลูก โอ้โห โอ้นี่ครับนี่ครับนี่ หันไปชมต้นต้นทุต้นนี้หน่อย หันไปชมต้นไทรหน่อยนี่ครับนี่ โอ้สวยมากครับเนี่ย โอ้สวยมากมากครับเนี่ย บรรยากาศดีครับเนี่ย โอ้โหเยี่ยมเลยเนี่ยต้นมะพร้าวนะ ต้นมะพร้าวสวยๆเยอะนะต้นมะพร้าวเยอะนะสวนนี้ก็ต้นมะพร้าวเยอะครับ นะ สวนสมุยจุดชมวิวมุมสูงบ้านสะเกดครับนะ โอ้โหเยอะครับนะ นี่ครับนี่ก็เดินเดินเลยนะ นี่มีทางเดินครับนี่มีทางเดิน ทางเดินเยอะครับเป็น มีหลายทางครับทางเดินได้เยอะแล้วก็ มีที่ชมทิวทัศน์เยอะครับ บรรยากาศดีครับนี่นี่ นี่ครับนี่ครับนี่นี่ พาไปชมตรงนู้นว่าทิวทัศน์สวยตรงนั้นต้นต้นทุเรียนทิวทัศน์สวย นี่ครับนี่ นี่โอ้โหบรรยากาศดีมาก นะ โอ้โหบรรยากาศดี เยี่ยมเลย นี่ครับนี่ครับเดี๋ยวเดินไปชมไปเดินไปชมเดี๋ยวไปกางเต็นท์ตรงจุดชมวิว โอ้โหบรรยากาศดีครับ บรรยากาศดีมากเลย นี่ครับนี่ครับเดี๋ยวเดินแวะไปตรงนี้หน่อย ไปดูที่ต้นทุเรียนพาไปดูที่ต้นทุเรียนหน่อย นะ พาไปชมหน่อย นี่ นี่เดี๋ยวไปทางนี้ครับเดี๋ยวเดินไปทางนี้ครับนี่นี่มีทางเดิน นี่นี่นี่ทางนี้ก็มี อ่าไปได้หมดทุกทางนี่ทางนี้ก็มีครับ นี่นี่ นี่ขึ้นมาทางนี้ก็ได้ครับมาแต่เมื่อกี้อ้อมเดินขึ้นไปต้นที่ต้นไทรเลย นี่ นี่ตรงนี้บรรยากาศสวยมากครับนี่ นี่เห็นเห็นโชว์ที่ยามาฮ่าเลยนี่ นี่ โอ้โหนี่ครับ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  นี่ต้นทุเรียนใหญ่ครับนี่ต้นทุเรียนใหญ่ครับ เนี่ย นี่ นะ นะกำลังออกลูกเนี่ย นะนี่ นี่ครับโอ้โหนี่บรรยากาศเดี๋ยวดูเนี่ยภูเขาสวยๆเลยนี่ นี่ภูเขาสวยเลยเนี่ย นี่ภูเขาสวยครับโอ้ ภูเขาสวยมาก เยี่ยมเลยเนี่ยนี่ มาชมบรรยากาศเดี๋ยวมาชมบรรยากาศโอ้ นกบินโหนกบินนนกบนเดียงเงินว่อนเลยโอ้โห โอ้โหเนี่ยต้นไม้ใหญ่ๆก็มีเยอะนะของนู้น โอ้โหสวยครับนะนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปชมทางโน้นไปจุดชมวิวเห็นทะเลอันนี้ ไปจุดชมวิวเห็นทะเลหน่อย โอ้โห นะเขาจะไปชมอยู่นานแล้วอยู่หลายวันแล้วนะเดี๋ยวพาไปชมวันนี้พาไปชมหน่อย มีทางทางเดินผ่านก็มีต้นไม้ใหญ่นะ ต้นไม้ใหญ่ๆเยอะเหมือนกันนะเดี๋ยวเดี๋ยวไปชมกันครับ เดี๋ยวไปชมกันนะ โอ้สวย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  สวย อากาศดีมากครับ นะ เดินก็ออกกำลังกายครับ เดินออกกำลังกายครับ โอ้โหเยี่ยมเลย เยี่ยมเลยครับ นี่ครับนี่ครับนี่ครับนี่นี่นี่ มีทางเดินครับนี่นี่นี่โอ้ทางเดินก็มีต้นมะพร้าวมีต้นสตอนี่นี่ต้นสตอนี่ต้นสตอ ต้นมะพร้าว โอ้ต้นมะพร้าวสวยนี่ต้นมะพร้าว โอ้โห ต้นมะพร้าวเยอะเลย ต้นมะพร้าวเยอะครับ โอ้ ต้นมะพร้าวเยอะครับ นู่นเดินไปทางนี้ครับ โอ้โหต้นมะพร้าวเยอะครับ สวยครับบรรยากาศ โอ้โหบรรยากาศดีมาก โอ้โหมาเที่ยวชมเลย มาเที่ยวชมมาเดินกันเพลินเลย เดินกันเพลินเลยครับเนี่ย มาเที่ยวชมดูครับ เดินกันเพลินเลย โอ้โห ต้นไม้สวยๆทั้งนั้นเลย ต้นไม้ใหญ่ก็มีต้นไม้เล็กก็มีครับ โอ้โหบรรยากาศ สุดยอดเลยครับ นี่ นี่ดูครับ โอ้โหบรรยากาศนะ สุดยอดเลยครับ เจ๋วแล้วนู่น นู่นเดินไปดูครับ เดินไปชมครับโอ้ นู่นสว่างสว่างนู่นจุดชมวิวครับ นี่ครับนี่โอ้โหต้นสตอเขามีตรงนี้โอ้นี่ต้นมะพร้าวครับโอ้ โห เยี่ยมมาก โอ้โห เยี่ยมมากเยี่ยมมากเยี่ยมมาก โอ้โห แจ๋วเลยครับเนี่ย แจ๋วเลยแจ๋วเลย โอ้โห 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 เยี่ยมเลย เยี่ยมเลย โอ้โห สวยครับ โอ้โหบรรยากาศดีมาก โอ้โหนู่นครับ ต้นไม้ใหญ่ต้นไม้ใหญ่ตรงนี้ ต้นไม้ใหญ่หลายต้นครับ โอ้โหสวย สวยครับ สวยครับโอ้โหนี่ก็ต้นไม้ใหญ่ นี่ต้นทางใหญ่ โอ้โหนี่อยู่อยู่ใกล้กัน กับต้นในต้นมะกอกครับต้นมะกอก ต้นมะกอกยักษ์ ต้นมะกอกกำลังผลัดใบครับ โอ้ โอ้นี่ก็ต้นไม้ใหญ่ โอ้โหสวย สวยครับสวยสวยสวย สวย โอ้โหเยี่ยมเลย นี่ครับนี่ครับต้นไม้ใหญ่ มาเยอะต้องไปทางนี้ก็ไปได้ครับ เดินไปโน่นเลย เดินต้นต้นไทรได้เลยครับไปทางนี้ ต้นไม้ใหญ่ต้น ต้นไม้ใหญ่ต้นมะพร้าวโอ้โห สวยครับบรรยากาศโอ้โห โอ้โหทางนี้ก็เห็นเห็นภูเขา นู่นสวย โน่นครับทางที่เดินมา นู่นโอ้โห สวยครับบรรยากาศดีมาก นี่ครับทางเดินไปทางนี้ได้ นี่เดินไปทางนี้ครับ จุดชมวิวครับโน่นต้นไม้ใหญ่ต้น นี่ต้นไม้ใหญ่นี้ โอ้โหมันทางเดินเดินทางนี้ไปลงไปข้างล่างได้ ไปที่ถนนได้ครับ จะไปที่ถนนได้ทั่วไปหลายหลายหลายทางครับ โอ้โหเยี่ยมเลย สุดยอดสุดยอด โอ้โห สุดยอดครับ สุดยอดเลย โอ้ โอ้โหเยี่ยมเลย นี่ครับนี่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปชม จุดชมวิว เดี๋ยวได้ไปเห็นจุดชมวิวนะ จุดชมวิวเห็นทะเลครับ เห็นทะเลเลย โอ้โหนี่ครับต้นไม้ใหญ่ โอ้โหสวย มุมนี้ก็สวยมุมนี้นี่ดูจากข้างบน นี่มุมนี้ดูจากข้างบนเลย นี่ครับดูต้นครับโอ้โห ต้นดูไปโน่น โอ้โหสวยครับ โอ้โหสวยมากครับ โอ้อยู่ท่ามกลางต้นมะพร้าว ต้นมะพร้าวเยอะรอบๆโอ้โหเพียบ นี่ต้นไม้ใหญ่ นะ นี่ก็ต้นสตอ นี่ต้นสตอครับ นี่ครับโอ้โห สวยครับบรรยากาศดีมาก โอ้โหสุดยอดสุดยอด สุดยอดครับ สุดยอดจริง นะ นะ โอ้โหเดิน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 เดี๋ยวถึงจุดชมวิวแล้ว เห็นทะเลครับ ตรงโน้นครับ ตรงโน้นครับเห็นเห็นทะเลครับ โอ้โห เยี่ยมเลย โอ้โหบรรยากาศ สุดยอดครับ โอ้โห โอ้โห พาไปชม โอ้โห เยี่ยมครับ โอ้โหบรรยากาศดีมากครับนู่นเห็นภูเขาแล้วครับ เห็นภูเขาเห็นเกาะ เห็นเกาะกลางทะเล โอ้โหเป็นเกาะเล็กๆครับ นี่ นี่นี่นี่ครับนี่นี่ สวยครับบรรยากาศดี โอ้โห สวยมากสวยมากสวยมาก สวยครับนี่นี่ นี่ครับ โอ้โห โอ้โห แดดแดดจ้าแดดแรงเลย แดดนะครับ โอ้โห แดดดีมากวันนี้นู่น นู่น นู่น นู่นครับ เห็นเกาะ นะบรรยากาศดีมากครับนี่นี่ โอ้โห นี่ที่นั่งก็มี นี่ครับ โอ้โหบรรยากาศ นู่นครับ เห็นเกาะไหมเห็นเกาะเล็กๆครับ โอ้โหสวย โอ้โหบรรยากาศดีมาก สวยครับนี่นี่เกาะกองไฟตรงนี้ครับ นี่ นี่ครับโอ้โห โอ้โหบรรยากาศดีมากครับ ลมพัดเย็นสบายครับนี่ เห็นเห็นถนนดูดูถนนนะ โอ้โหรถวิ่งที่ถนนนะ นู่น เกาะครับเห็นเกาะเห็นเกาะที่ทะเล โอ้โหสวย โอ้โหบรรยากาศดีทั้งถ้าทางโน้นไปไปไปหน้าทอนครับ ทางโน้นไปไปทางหน้าทอน อันนี้อันนี้ทางทางตำบลตลิ่งงามครับนี่ โอ้โหเกาะสี่เกาะห้านี่เจอตำบลตลิ่งงามครับ โอ้โหบรรยากาศดีมากวันนี้ โอ้โห นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกางเต็นท์กันจุดนี้ นะเดี๋ยวเดี๋ยวกางเต็นท์ดูก่อนครับโอเคครับมา สวยครับโอ้โหบรรยากาศดีมากนะมานั่งนั่งพักนี้ก็ได้ครับมา ลมเย็นสบายนี่นี่นี่ต้นไม้นี่ลูกทูบครับทูบทูบเดือดต้นทูบ ต้นทูบนี่ นี่นี่นี่ลูก นี่ลูกมันนกชอบกินนี่นี่ดอกมันก็มีโอ้โหดอกมันก็มีนี่ นี่นี่ ดอกมันสวยครับนี่ โอ้โหดอกมันสวยนะโอเคนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกางเต็นท์นี้นะเดี๋ยวกางเต็นท์นี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรารอชม อีกทีนึงนะโอเคนะเดี๋ยวกางเต็นท์แป๊บนึงนะโอเคเข้ามานะสวยอ่ะโอเคนะ เยี่ยมเลยนะสวยมากครับ นะ นะ อ่ะนี่ครับมา มายืนอยู่ในเต็นท์ที่จุดชมวิวอ่า อ่ามุมสูงบ้านสระเกศครับ อ่า นี่ครับนี่โอ้โหมาชมทิวทัศน์ตรงที่เกาะสี่เกาะห้านี่เลยพามาชมทิวทัศน์มากางเต็นท์พามายืนกางเต็นท์ชมทิวทัศน์ดูครับนี่นี่ชมทิวทัศน์ โอ้โหพระอาทิตย์กลางสองแสงนี่นี่เดี๋ยวนอนดูดูเกาะสี่เกาะห้า โอ้โหบรรยากาศสวยมากๆนี่ครับเลยสวยสวยมากครับนี่นี่ ดูแล้วเกาะสี่เกาะห้า นะโอ้โหเยี่ยมครับนี่ โอ้โหบรรยากาศดีมากเลย โอ้โหนี่ ก่อกองไฟไว้เลยครับนี่นี่ ก่อกองไฟไว้ด้วยโอ้โหยุงไม่มีครับนี่โอ้โหกองไฟกำลังลุกเลยนะ โอ้โหเยี่ยมเลย เนี่ย โอ้โห นี่เมื่อกี้เมื่อกี้เดินมาจากโน้นทางโน้นครับนี่ นี่นี่นี่มีอุปกรณ์ทำสวนเนี่ย แนวอุปกรณ์ทำสวนเนี่ยโอ้โห เยี่ยมเลยเนี่ย ตัดทอนกิ่งไม้อะไรได้ได้หมดเนี่ยโน่นไปเดินไปทางโน้นครับนะ บรรยากาศดีมากเลย โอ้นี่นี่ตรงนี้นี่ก็ต้นสวยนี่ก็ต้นไทรครับต้นไทรเกาะต้นอ่าเกาะเกาะต้นเงาะครับนี่ นะต้นไทรไอ้ต้นไทรสวยต้นไทรใหญ่นี่อยู่ข้างบน นี่นี่ต้นสตอครับ บรรยากาศสวยก็มีต้นไม้เยอะครับเดี๋ยวมาชมดูครับ นะ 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 นี่ครับนี่ครับนี่ครับ นี่เยี่ยมครับนะ เยี่ยมมาชมนะครับมาเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมนะบรรยากาศดีมากๆครับนะนะโอเคนะมาเที่ยวพักผ่อนที่เกาะสมุยนะครับนะ นะ โอ้นนท์ครับนนท์ดูดูโอ้โห บรรยากาศดีมากๆเดี๋ยวเอาว่าเอามาข้างนอกมาชมดู ชมเต็นท์เนี่ย นี่มากางเต็นท์ที่จุดชมวิวนี่ นี่พามาชมทิวทัศน์ นี่บรรยากาศดีมากเนี่ยกางเต็นท์เนี่ย นี่ครับนี่กางเต็นท์สวยนี่นู่น นู่นบรรยากาศเอาชมบรรยากาศครับ นี่ครับนี่เอาชมบรรยากาศ โอ้พระอาทิตย์ แดดอ่อนๆครับแดดอ่อนๆ กำลังดีเลยนะ นี่ครับนี่ครับนี่โอ้บรรยากาศดีนี่มีกางเต็นท์นี่ไม่มียุงครับ โอ้บรรยากาศดีมากๆนั่น ตรงนี้ใต้ต้นเงาะใต้ต้นอ่าสตอครับนี่ต้นสตอกำลังกำลังแตกใบครับเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวก็ออกฝักครับ นะ นี่ครับเยอะในทางไปทางนี้ก็ได้ครับ เดี๋ยวไปทางนี้ก็ได้นะ เดี๋ยวไปที่ต้นไทรครับได้นะ ไปทางโน้นก็ได้มาได้สองทางหลายทางครับมาได้หลายทาง มาได้หลายทางเลยทางโน้นก็ได้นะ ไปทางโน้นก็ได้นะ นะมาเที่ยวชมมันได้เนี่ยต้นมะพร้าวก็มีสวยๆครับ นะ นะ โอเคนะ ไหนมาเที่ยวชมมันได้ครับนะ นะบรรยากาศดีมากครับนะ โอ้โหเยี่ยมเลย นะ นะโอเคนะ นะมาเที่ยวพักผ่อนได้ครับนะโอ้โหภูเขาสวย สวยมากๆโอ้โหบรรยากาศ ถ้าทางโน้นเป็นมาจากไอ้ทางหน้าทอนตลาดหน้าทอนอยู่ทางโน้นครับ นู่นทางโน้นตลาดหน้าทอนครับ สวยครับ นู่นภูเขาทางโน้นก็สวยครับ นู่นทางโน้น ถ้าไปเที่ยวหมู่เกาะอ่างทองไปทางโน้นไปทางหน้าทอนครับ ทางหน้าทอนนะตอนนี้ท่าเรือเฟอร์รี่ไปท่าดอนสักไปท่าขนอมครับ นะ นะไปทางไปทางกอสี่กอห้านี่ไปตรงไปโน่นเลย นะ นะ เยี่ยมเลยโอ้โหสวย นะ บรรยากาศดีมากนะ โอ้ สวยมากครับนะ เยี่ยม นะ เยี่ยมเลยโอ้โห สวยครับนะ โอ้โหมุมนี้สวยมากเลย นะ นะ มาชมมาถ่ายภาพกันได้ครับนะ เอามาเที่ยวพักผ่อนกันนะกางเต็นท์ได้ครับนี่กางเต็นท์แบบนี้อ๋อ นะ นะกางเต็นท์นี่สวยนะ นะไม่ร้อนครับนะ นี่นี่มีกอไฟด้วยนะยุงก็ไม่มีครับนะโอเคครับมาเราชมรถชมอะไรได้นะรถรถวิ่งอยู่ที่ถนนนี่นะโอเคนะ นะ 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 นะเยี่ยมครับเยี่ยมครับนะนะนะมาเที่ยวชมกันครับนะโอเคครับมานะ จำเลยนะ โอเคโอ้โห นะเดี๋ยวเราเยี่ยมครับนะเยี่ยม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 ครับอ่ะ โอเคครับมา สวยอ่านี่นี่ นี่นี่ นี่นี่ให้กองไฟได้ อ๋อเยี่ยมครับอ่าโอเคครับอ่ะ